หัวเกี่ยวนี้ปรับรอบได้นะครับให้มันช้าเร็วได้อ่า โอ้มันจะปรับเองมันจะขึ้นหาตำแหน่งให้เราเองนะครับ เอียง อันนี้หวีหน้าขึ้นลงได้ครับ เอียงรถซ้ายขวา แล้วก็ปรับเข้าออกได้ อ่า นี่นะครับ ปรับหวีเข้าออกได้ ปรับรอบได้นะครับ ปรับช้าปรับเร็วได้ อ่า ใบมีดข้างล่าง เดี๋ยวปั้นเลย แล้วก็ปรับรอบช้าเร็วด้วย อ่า ท่อข้าว ไฟติดครบทุกดวงนะครับ แอร์เย็น อันนี้ หัวเกี่ยวนี้ปรับรอบได้นะครับ ให้มันช้าเร็วได้ อ่า อันนี้ก็กำลังเร่งขึ้นมาให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ อ่า นี่เร็วแล้ว โอ้ มันจะปรับเอง มันจะขึ้นหาตำแหน่งให้เราเองนะครับ ตัวนี้เนาะนะอ่า มันก็จะเลื่อนเอง โอเค อ่า ขึ้น ขึ้นเลย
สำหรับท่านใดที่ต้องการมาชมสินค้าด้วยตนเอง อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีบนถนนหมายเลข สามสองหนึ่ง ติดถนนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง
และอย่าลืมกดติดตามช่อง อู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะคอยมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ